รถคันนี้หมดอายุ วันสิ้นอายุคือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสองมีนาคม ชัดเจนไหม เห็นไหมอันนี้รถคันนี้ภาษีขาด ชัดเจนนะครับผม สิบสองมีนาคมสองห้าหกหก มันเลยมาแล้วดินะเดือนนี้เดือนพฤษภาคมแล้วอ่ะ ดูดิรถใครเนาะ อ๋อคันนี้หกหก แล้วไม่ติดป้าย ไม่ติดตรงนี้ เอาแอบตรงนี้นะครับผมไม่เห็นหรอก ปิดตรงนี้สิ ด้านฝั่งด้าน ด้านซ้ายมือ ไม่ได้ไปแอบไว้ใครจะเห็นท่านผู้กองครับ สอบถามหน่อยครับผม
ครับว่า
ท่านผู้กองรถงอคอคันนู้นนะรถเก๋ง
อ๋อ ช่วงนี้ช่วงนี้กำลังทำงานรถตำรวจครับรถตำรวจ
อ๋อ ทำไมไม่เขาไม่เสียภาษีขาดอะท่าน ท่านรถเก๋งคันสีดำวีออสนะภาษีขาดท่านหรือยังไงป้ายมันไม่นั่นนะ
อันนี้อันนี้อันนี้เรื่องส่วนตัวต้องไปดูเหมือนกันนะ
เอามันอยู่ในด่านท่าน ดูคันนี้รถคันนี้หน่อยสอบตรวจสอบหน่อย เออเขาไม่เสียภาษีขาดเนี่ยท่าน อย่า กวดขันแต่ประชาชนสิ เออ เสียมั้ยนะรถมอไซค์ก็ทุกอย่างเอาหมด รถคันนี้รถใครไม่รู้นะรถสีดำเนี่ยวีออสเนี่ย ประชาชนเอาแทบตายเออเอาทุกข้อหา